สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี fc เนาะยินดีต้อนรับข่ะสุสวองดินสาวร้อยสิบแปดทักทายสบายดีวันอากาศฮ้อนหอนพี่น้องบายีเนาะบายพี่นอ้นองเป็นไดหอนเลือนหนาววันนี้บิมอากาศหอนบิมกันเลยสิออกเดตเนาะไปหากินอียงที่เย็นๆเพราะว่าพาพี่น้องไปปาลาไหลมือนอะไรเนาะวันนี้ก็เลยสิผ้าขอเน้นวางในแจ็คหน่อยเนาะพี่น,อน้องไปธุระในเน่งเลยอะสิผ้าพี่น้องไปอันออกเดตหากินได้เย็นๆเนาะ ูเดดข้องเดียมชิมันเพื่เนาะไปก็มีอ่อนพี่น้องคูเร็ดอไล้เหมือนเนาะพาพี่น้องจะไปปลาไปดงก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมือวัน,นี้มีเรื่องฝนไตอะน,นะไปก็คือดุ่งจะดีบไปน้ำเนาะดีชิฟ้าจะอ่อนไปเลยลาชิไปตอนนี้กำลังขี่รถออกจากบ้าน อันนี้เดินมาอนี่ยพี่น้องหานูกแกลซินดาร์ายบายสดีมพามาออกเดทสดีมเป็นคนเลี้ยงพี่เนาะก้าวเนี่ยอากาศอันนี้ก็อยู่ทางไปห้องเย็นอัดเลยเนาะอัดแน่งนี่ก็ห้องเย็นเออห้างนี้ขี่ไปยังป่ะป่ป่ะ,ะ already มีจุ่มอันเอดานร่วมบ่อนดานร่วนาะดานร่วอสรอ้กิเดิมเดิมเอานักเป่าหนักเปลาได้อาแบบสเอาแบบสก็ไรับเอาแบบสเด่ยพี่น้องตอนนี้ดิมรมาฮอแล้วได้คูเดชอไม่ยงออนไซร์ละ ไปฮิตด no? yeah. ้วยมณีนะมณีอ really? ๋อไปมุ่งเที่ยงนาพี่น้องแมีนบอกว่าเมีนไปเบิรงก็จะเอื้องเบิรงเบิร์นก็จะมุ่งอ่อนช้อยเนี่ยม่ได้ดอกเอ้ยเอ้ยเบิรงก็จะเอามุ่งเชือบปัญญเดวันคนมุ่งนะทั้งสองปัญญดอนกบอันลุ่มโซมกับคนโซ่แต่ก็มีหลายคนแหละคนในไก่หน้ายนน่องน้นค่าซอยอันนี้ก็คือเจลนะพี่น้องอันนี้เป็นเจลถั่วดินอันนี้ก็มีมะนาวกระเทียมพริก จออรซอนอันแอนคูเดทใน,นวันนี้ทุกคนสิโตกในบรรยากาศอันนี้ก็สิเป็นดาาร์ตล้วนม่เ้อนสุดรหกสิบพันสองร้อยบาทก็สิมีกลุ่งมีสีมูมียอมีได้เนี่ยอยู่เนาะกูอัดแบบนี้มีไว้ไว้น้ำมันไข่พัก มีออนกินนักเป๊ปซี <c> ่ <oughs> มีออนกินนักเป๊ปซี่ฝากิดต้าไม่เด้อพี่น้องน้องออนใช่ไหมสองสุดพี่น้องเอาก็ได้มาแล้วการรวมซีน,นี่กับพักวุ้ยวายพักอะไรก็ทักเป๊ปซี่มีพี่น้องเป๊ปซี่เจ้าชิดหาตาเต่ากันเนาะกินกินว่ามีเต่าบ่ได้เด้ยอว่วามีพี่เนาะเป๊ปซี่วอดีนละย้อยแหง ก็เลยวันนี้มาบำรุงนะครับดีมเป็นคนที่ว่ามาเพิ่มน้ำน้ำเดี๋ยวว่าโบเมนว่าบอกกินข้าวอีกเนาะกินเนี่เห็นบอกไม่ใย่เลืองเลยเดย์พี่น้องมีอันยายวิตามินอันยังอันบำรุงที่ว่ากินข้าวแซ่บนอนหลับคอมเมนต์บอาก็เลยเพราะว่าดีเป็นคนที่นอนเลิกกลางันแนะนำแนะนำพี่น้องแนะนำเลยพี่เนาะมาชิบแต่เองบอกคุณบอกค่อนมิดพี่พี่น้องไม่อยาก่อนไปเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟนับเป๊ปซี่บ่กกินดอกเบี้ยนะจ้าหน่อยสะอ่อนหายเม่อเลยหาย มาเลยก็หายหานใหญ่ๆอ่พี่เนาะห่านสินดันนกแก้วเนาะห่านใหญ่แต่ว่าคนแบบบ่ค่อยมาหลายเพราะว่ายังไปทันทไหนแบบขาจยงงายทัน,ทนเลิกเวรเรื่องงานบ่ไม่เงีตอนนี้ซาขาา้าม่แต่ว่าแบบตอนนี้ดีม,มากประมาณสี่โมงม่นจะทันเลิกเวรเรื่องงานถา้าหาหกโมงคนสิราา้ายเนาะเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟบ่มากเป็นเดอร์แมนเนียนเมาแล้วเปลือซีมอน้ำเปลือซีนะจ๊ะโตมีประมาณจักตัว เยบ้นันสีหาซิบเลย่าสีบอกกลัวมันอ่อน,นกำลังเติมน้ำนะจ๊ะเติมนำ้ำเฮ้ยข้อแะไรุ่งเจลมีอ่อนอเดียมอ่อนสาเด็ดเนรอจ ทาได้เย็นสินาคอยิาน,นอยนบ่ายที่นอ้องิดแต่ก็จะได้เป็นบุฟเฟ่ย์อยู่ไทยจนแล้วก็จะเป็นบุฟเฟ่์เอาได้ตับ๊บนีอญญาจจะกินดิฟไปกัน ต่อไปก็คือพัก์คเลยอะเฮดเคลมเนะฮะมัดมาพักละคาบุรพาออนมากิมักหมักแห้งเลยอันเฮดแล้วเฮดทูนูอยู่ใต้เขาเออเฮดทูนูคือกัน บนบนเลยเนาะ <S <S บำรุงนิดนึงพี่เนาะมีอ,อม่อนนี่อ่อนใซละเห็นปะ ตัให้แม่ดินกัดก่อนถ้ออ่อนเหมือนกันไอ้เพื่อนอนมันมากยิงจอยแห้งเลยนึกเน้ว bọn tìm nữa, nữa bà ừ. mình ăn xài là chạy việc kiểm lên chạy đi tra dip lên mong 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 ดนดนมาเทือ่อปูไม่อ่อนปัญญาติใส่ย่าใส่เด้อมาวอยมากินมะฝากพุ่นน่ะเกี่ยวเอ้าเกี่ยวปลาม่อหยังอ่อนเห็ดแหล่พี่น้อง em có không ก็ดีแต่ว่าน่าโอ้ยอย่าขีดอย่าขีูบ้า

น้องอยู่ทางร้างกันสิเป็นแม่น้ำแม่น้ำคลองเนาะแอ้กะฟังนั้นกันสิเป็นจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยเนาะไอ้ยิ้มอยู่วันล้านร้านยังอ่ะยิ่งพันเซกเกตบัวพันเซกเกตบัวพี่น้องข้างนี้เนาะประมาณวิวบรรยากาศดี่มีวมาถึงนี่แล้วอ่ะเนาะแต่ว่าตอนนั้นถ้าอีนเนาะมันแดดจะเน่าหดกันไก่จังหวัดในเมืองมันบัวแบบข้นสิ๋วเนี่ยได้ยินว่าบ้านพี่อันทั้งฟังไทยจันโจ๊กมาดีกว่าเต็ม ไข่ไข no, to to ่เนาะไข่สายชิ ok, ้นโตเด็กบะต่ด ok. yeah, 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 yeah. yeah, ็ก yeah, ถั่วตาตอนนี้ป้าพี่น้องไข่ไข่คือทะเลเนาะมีต้นอันนี้จะเอิ่้นต้นเพลอ่อนต้นป่ามาวะจะเอิ่อ้นต้นแค่โอ้โหคือโอไม่รู้เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศย่ำเล้งๆบรรยากาศดีวันนี้เฮ้ยอย่าทายอย่าทายหูหนูค่ะ ในพี่น้องงามเลยฝั่งนั้นจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยน้ำคล้องตันนี้ก็เริ่มบกใน,น,น,น <c oughs> จังหวัดจะมาออกกําลังกายย่ำแรงๆเลยจะมาถ่ายหู่กับพีเนาะทางนั้นมีบอลจอดรถเนาะค้อฝากรถจักรหนึ่ง,ง 1, พนังนกรีปเนาะลานสเก็ดบอดดีพี่น้องเหมาะเหตการณ์สตอมวิวสะออนเลยนะอ่านเก๊กคาเลยพี่น้องตอนนี้มีอ,อ่านเก๊กคาแล้ว พี่นองตอนนี้ดีขึ้ีอันพอแช้งใหถึงม่เจ็บ้เาไปอเปแบบนี้ถเียนูแบบสวยงามนะถ้าเจียนดูแบบสวยงามได้อวานไก่ว่าจะจัง้เลยนทาาดีว่าจ็เก๋จะคืละผมเกอหัน้สาผมมาไปนนบน้าแทตาอ้าก็ั่โทรศัพท์ไม อนอ่อนแอนน้องอ่อน้องูนยบรรยากาศดีผาถิ่เมือนเราเลยะเดี๋ยวนิตกไงไงอ่อนงศูนย์ลงมาลุมกัสิปะมาณเอย คนเ,เลิบร้ายเลยเนาะอู้หูเย็นแน่เลยะมันนี่บรรยากาศโคดีเล้เย็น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 ,ยนอันนี้พี่น้องอันเหือทาเหือเนาะด้านเหือแต่ว่ากระดาษจอจะเขยมพังนี่แล้วเนาะเซ่น้ำคลองบวกนอนเนาะ เออก็จะขี่เจสกีบรินหานี่ยปุ๊บตรงขามมุกดาหารปฏิไทรไเลยไปังกันดิปเสียงเจสกีเสียงเจสกีทั้งนั้นพี่น้องอันซื่อว่าปริการเริ่มแบบพ้นจกเลยนะผ่าเหลืองของเราออนที่ยังมกี้เมียมเมียทังฟังมุกดาหารนะ น้องแต่ว่าระยะที่ซองอ่ะังต่อตตอน้นกานนี้นะมันกำลังปับพุ่งไ่อีกระยะที่ซองอยู่แถวห้อมอสะ,ะเจียงองค่ะห้องมอเส <c oughs> ียงดัง <c oughs> ว่าถึงกันยายนี่ว่าผับว่าผัคือ ้องทางนี้นะด้านนี้คนล้ายอยู่นี่นะพี่น้อบนงบรรยากาศตอนนี้อู้อ่อนคืออิงอิงแงเลยสาอิงๆงิงเห็นว่าลินมาอันนั้นนะพี่น้องขนาดนี้กะสิได้เมื่อยเด้อเพราะว่าคนไรล,ล้างเลยเนาะลมเริ่นะมมากเลยคนสิตกนี่ บรรยากาศสักวันเราามือว้นาน,นี่น้องด้วยฝนตกนักเลยอันนี้อยู่เข้มของสอนขีนน้องตรงทามจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยเนาะแต่ว่าด่านน่ะยังว่ท่านเผืดนะมอนพีต่รถคน่มชิงสาไปมาได้ครับคนละทีว่าคนละดีอยู่ยตอนสงเนินมาได้เนาะแต่ว่ามาอะไกัมากระสุนเล ตัวสมืดเนาะจิวาคนลาดเกี่ยงนงานค่ไทยเฮ้ยคนินเลยล่นล่น่นล่นรสกเก็ตบอร์ดกํลลังหิดเด้พี่นนาะกัลลังปะทะเทนิยมดิมดินในยันว่าผัดผืนเยอะลมมาแล้วขนาดนี้นะลมมาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้ว น้องตอนนี้ดิมกับมาหอดเทีอนไปรทีพระพ่อนอนมื่อเนกกะพาออกเดตพี่น้องไปหาหล่อลิ้นเนาะหลังจากที่ไปปลาลายเมื่อแล้วเดินเที่ยวไปเพิ่มน้ำหนักพี่น้องไปกินมุกกะทะเนาะเพราะว่าดินเราเป็นคนที่วันนอนเลิกกินข้าวบวยลิ้นพี่น้องมีอีหยังที่บํารุงแนะนำในเด้อเป็นอาหารเสริมเบาลื่นนมอีหยังที่ว่ากินแล้วกินข้าวเสียมาลับเรืวิตามินอีหยังคอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องมื่อเนกกะไปหล่อลิ้นแถวเข้มข้องเนาะไปเบิ่งดันท้ายไล่ยังบวเปิดได้พี่น้องดันมันอาหารซอสนาเกียดยังบวบเปิดเนาะม ส่วนหนึ่งส่วนคนลาที่ไปเห็นานอยู่ไทยเนาะเห็นกระจ้ามาอยู่ส่วนอาทิตย์ก่อนๆเนาะเล็กอะกระจมากระกจ้าก็กักโตเนาะแต่ว่าด่านที่กทานรถด,ดันรถที่ว่ายัางบวได้เปิดเปิดเตอนยังพีง่น้องมึงบวได้เปิดเนาะสรุปแหละเนาะถ้าพี่มาคลินี้ก็ฝา,ากกดไลค์กดแชรซ่บลังใจให้ดีเดอ้อของโบกับเจทุกคนเด้อส,สวัสดี